สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ละอ้าว ไหนๆก็ตื่นแต่เช้าแล้วมาคุยกันเรื่องตลาดสักนิดหน่อย ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างเอ่ย ลองดูสิ จะพูดเรื่อง ปัญหาเรื่อง greed and fear นะฮะ น่าสนใจ เพราะว่ามี ลูกศิษย์คนหนึ่งก็ลุงไม่ไม่ได้เปิดชื่อนะครับ ปิดปิดชื่ออยู่ตอนนี้ เขียนเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ชื่อเปิดแล้วเป็นภาษาอังกฤษไม่เป็นไร อติชาร์ตแชทเหรอไม่รู้นะ สวัสดีครับคุณลุง ผมมีคำถามเรื่อง Dogecoin ก่อนหน้านี้ผมมีสะสม Dogecoin ไว้เยอะพอสมควร จนเมื่อวานกราฟ Hour มัน break out จาก ศูนย์จุดสองห้า ยู เอส ดี per Doge ก็เลยตัดสินใจคัดไปทั้งพอร์ต เพื่อปิดความเสี่ยงไม่ได้ขาดทุนอะไร พอบ่ายนี้ Doge กลับวิ่งไป break ศูนย์จุดสาม ยู เอส ดี ขึ้นไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอจะ buy at stop ก็ไม่กล้า กลัวความโลภเข้ามาครอบ ผมควรปรับสภาพจิตใจ อย่างไรครับ นะ แล้วก็ ที่ถามคุณลุงไม่ได้ต้องการถามว่าควรซื้อหรือไม่ แต่เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ควรทำอย่างไร นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ ก็ เรื่องของ Greed and Fear ธรรมดาเนี่ยนะไม่มีอะไร นะครับ เรามาดูซิว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะใน Dogecoin เนี่ย ก็ดูซิว่า Doge กับ ยู เอส ดี กราฟก็ออกเป็นอย่างนี้ เอ๊ะทำไมชอบจังเลยเหรียญหมาตัวนี้ลุงก็ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแต่เอ้าเอาชอบ ชอบก็ชอบ ดูก็ดู ดูให้ ตัวนี้ถ้า analyze แล้วเนี่ยมันลงมาตรงนี้ มันขึ้นไปแล้วลงมาใหม่เป็นหนึ่งสอง ตรงนี้จะเป็นเวฟสาม ก็น่าเล่นมาก ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว คงจะเล่นกันเพราะเหตุนี้มั้งครับ เวฟหนึ่งสองเนี่ย Fibonacci Fibonacci retracement มันลงมาก็ได้ได้ที่พอดีอ่ะ เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด ตรงนี้นะครับ สวยมาก สวยมากใช้ได้นะฮะ คราวนี้ หนึ่งสองที่ลงมาตรงเนี้ย นะฮะ ก็ คือถ้าเราดูอันนี้ก่อน ดูอันแรกก่อนมันลงมาใหญ่ๆ แล้วเรามาทำตรงกลางนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมฮะ อีกทีหนึ่ง เพื่อว่าตรงนี้เป็นเป้าหมายของเราอะที่เราวัดจากตรงนี้ออกมา เป้าหมายเราจะวัดได้ล่วงหน้าเสมอนะฮะ แล้วก็เราล่วงหน้าอีกเมื่อได้อย่างนี้เพราะถ้าเราซื้อแถวนี้ ตามสัญญาณเขียวนะครับ เราเราจะ stop loss take profit ที่ไหน ก็ stop ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ ห้าสิบ เซน อ่าไม่ใช่ stop take profit ขอโทษที เรา stop ก็ตรงนี้ ตรง low อันนี้นะครับ ก็ธรรมดานะก็เล่นแบบระบบธรรมดาเนี่ยจริงๆถ้าเราไม่มีความโลภความกลัวอะไรมายุ่งนัก เราก็ซื้อตรงนี้เขียวแรก เห็นไหมฮะ ธรรมดาประมาณ ศูนย์จุดสองสี่ ตรงนี้ หรือเขียวนี้ก็ได้ อันใดอันหนึ่งนะฮะอันใดอันหนึ่ง เอาเขียวเขียวอันก่อนก็ได้ เท่าๆกันนะราคานะครับ แล้วก็พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ก็ตั้ง stop ไว้เลยนะครับ ที่ตรงนี้เส้นนี้ เห็นไหมฮะ ตกลงก็เป็นก็เรียก most significant low ตรงนี้ หรือจะถ้าเอาจะจะจะซื้อตรงนี้แล้วเสี่ยง stop ตรงนี้ก็ได้ ถ้าอย่างนี้จะได้ position เยอะเลยนะฮะ แต่ว่าอันนี้ปลอดภัยกว่าเอาล่าง แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ ถ้าคนชอบเสี่ยงก็ตั้ง stop ตรงนี้ข้างบนนี้นะครับ ก็ ถ้าไม่เสี่ยงมาก ก็ตั้งอันนี้ ถ้าเสี่ยงมากก็ตั้งอันนี้ เอาเพื่อการศึกษาลุงจะลองตั้งเสี่ยงอันนี้แล้วกันนะ ทางที่อันนี้นะ เพราะว่ามัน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 พอดี low ของ หนึ่ง สอง อันนี้ ก็เราวัดมาขึ้นไป หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็ได้ risk reward ratio นี้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งต่อเท่าไหร่ เออ ไม่รู้อะหนึ่งต่อเท่าไหร่ไม่รู้หนึ่งต่อประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ กว่าๆนะ หนึ่ง สี่ หนึ่งต่อห้า ก็น่าเล่นนะฮะ ก็ก็สวยมาก น่าเล่น เอ่ออันนี้เนี่ย พอซื้อเข้าไปแล้วแล้วเป็นไง ก็ไปขาดทุนเพราะมันลงมาวันนี้ เห็นไหม buy greed ด้วยอะไรก็ตาม sell fear เป็นธรรมดาฮะก็เจ๊งไปก็ขาดทุนไปทำไมอ่ะทำไม เหตุที่มันเป็นขาดทุนเพราะอะไร เพราะต้นตอของปัญหาเนี่ยก็คือ greed and fear ถ้าเราทำสงครามนะ ในสงครามทุกชนิดเนี่ย เราต้องรู้จักศัตรู ในกรณีนี้ศัตรูของเราคือ greed and fear เราต้องมาทำความรู้จักศัตรูของเราให้ถ่องแท้ซะก่อน เหมือนภาษิตโบราณนะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง แต่จริงไม่ใช่อ่ะอันนี้แปลผิด แต่อันนี้แปลถูกเป็นยังไงลงไม่จำไม่ได้แล้ว <laughs> greed and fear ก็คือโลภะกับโทสะ fear ความกลัวเนี่ยคือโทสะนะฮะ แปลกดี คนไม่เคยรู้กัน ทั้งสองตัวนี้มีโมหะอยู่เบื้องหลัง เราจำเป็นต้องเรียนให้รู้ศัตรูก็มีสามตัว โลภะโทสะโมหะ คราวนี้เราลองเอาโลภะตัวเดียวก่อนเป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วอีกสองตัวก็ทำนองเดียวกันนะนะฮะโลภะตัวอย่างนี่เป็นยังไง เนี่ยโลภะมูลจิตมีลักษณะพิเศษยังไงอยากได้ยังไง อันนี้ผ่านไปแล้วกันเพราะละเอียดเกินไปนะฮะ ก็ดูไปเนี่ยโลภะมูลจิตแล้วก็ดูไปที่ ลักษณะของมัน นะ ละเอียดเกินไปหน่อยเราก็ดูไปที่ตัวนี้อสังขาริกไปที่ตัวนี้ เราก็ดูไปที่ทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิที่เข้ามารวมอยู่ แล้วก็ออกมาให้ผลยังไง มันผลหมดทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ดูที่ถ้าไม่มีทิฏฐิเนี่ยนี่หนักเลยไปมีมานะแทน <laughs> นะฮะ แล้วก็ ลำพัง เห็นไหมฮะว่าลำพังโลภะตัวเดียวเนี่ยก็ต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้แล้ว ยังจะมีโทสะโมหะที่ซับซ้อนอย่างยิ่งอีก ถ้าเราไม่รู้ศัตรูของเราเนี่ยนะฮะยังไงก็สู้เขาไม่ได้ อันนี้ต้องเสียเวลาเรียนหน่อยวันหลังก็คงจะทำ บทเรียนละเอียดมาให้ได้ค่อยๆเรียนกัน โดยย่อก็คือโลภะโทสะโมหะเนี่ยมาพร้อมกับอวิชชาตัณหาอุปทาน ที่ประกอบด้วย เยอะแยะเลยข้างในไม่ได้มาตัวเดียวหรอกนะฮะพูดถึงโลภะนึกว่ามาตัวเดียวไม่ใช่หรอกมันมาหมด นะฮะโทสะโมหะอวิชชาตัณหาอุปทานผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะปิติฉันทะอหิริอโนตปปะอุทธัจจะทิฏฐิและมานะพวกนี้มันมาเป็นอัตโนมัติ มาพร้อมกับไอ้ตัวโลภะเนี่ยที่เป็นอกุศลมูลจิตเนี่ยนะครับ โดยย่อแล้วก็คือความโลภเนี่ยมาพร้อมกับอวิชชาตัณหาอุปทานซึ่งประกอบด้วยเนี่ย ผัสสะเวทนานี่เป็นตัวประกอบ นะฮะ และ ประกอบด้วยโทสะ อิสามัชยากุกุจจะมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยโลภะโทสะโมหะเนี่ยดูที่โลภะตัวเดียวก็ได้ดีไหมเพราะมันมีโทสะตามมาอยู่ดี เห็นไหมครับมันก็ง่ายขึ้นหน่อย แทนที่จะดูสามตัวดูโลภะตัวเดียว เอ่อ เราก็เห็นแล้วว่าทุกอย่างมันมาจาก อวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้นเหตุ นะฮะเมื่อประกอบกับตัวเนี้ย วิตกวิจารอธิโมกข์แต่เป็นมิจฉาวิตก มิจฉาวิจารไม่ใช่สัมมานะฮะมันก็ทำให้เกิดโมหะโทสะโลภะ โมหะนี่ก็มีบริวารตามมาเยอะแยะนะ นะฮะโทสะก็มี โลภะก็มี เราจะเห็นว่าโลภะเนี่ยเป็นทิฏฐิมานะแล้วมีบริวารตามโทสะโทสะกับมีมัจฉริยะซึ่งวนไป ให้กำลังกับโลภะเห็นไหมมันพันกันไปหมดนะ เหมือนเชือกด้ายที่พันกันวุ่นไปหมดมันหาปมแก้ไม่เจอ <laughs> มันต้องมีคนรู้มาชี้ให้ว่าเฮ้ยไปแก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็เชื่อไปก่อนนะฮะ จากทั้งหมดเนี่ยมาเห็นเราเห็นเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน เห็นไหม อดีต อวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ย ก็เป็น เป็นวัฏฏะคืออดีตเนี่ยเป็นกรรมแล้วก็สร้างวิบาก เกิดเนี่ยวิญญาณนามรูปอะไรก็ว่าไปในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย กรรมกับวิบาก วิบากนี่ก็ทำให้เกิดกิเลส คราวนี้ไม่ใช่อวิชชานำละ กลายเป็นตัณหานำกิเลสนะ แต่ก็มีอุปทานอวิชชาอยู่เบื้องหลังอยู่ดีตัวเดียวกันนะแต่อยู่เบื้องหลังนะ ก็ทำให้สร้างกรรมใหม่ สร้างกรรมใหม่ก็เป็นวิบาก วิบากก็เป็นกิเลสใหม่ วนเวียนอยู่เนี่ยถึงชาติชรามรณะนี่ก็คือความขาดทุนเป็นความทุกข์ในที่สุด นะครับ เราก็ทับถมอยู่เนี่ย เราเป็นสาเหตุให้เกิดอวิชชาตัวใหม่อีก มันวนไม่รู้จักจบนะฮะ วนแล้ววนอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เนี่ย เราก็ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่เนี่ย น่าสงสาร เชือกปมเชือกที่มันวุ่นแก้หาจุดเริ่มต้นไม่เจอเนี่ย ก็สอนให้ด้วยโมหะเนี่ย แก้ด้วยปัญญา คือมาจากสมาธิ โทสะแก้ด้วยอโทสะก็คือศีล นะ อโทสะที่เป็นอาการนะอาการจิตชนิดหนึ่ง ตัวโลภะก็แก้ด้วยอโลภะตรงไปตรงมาก็คือทาน แล้วเราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นที่ทาน เห็นไหมครับ มันพาไปหาศีลไปหาปัญญาเอง ง่ายชักง่ายขึ้นแล้วนะทำทานอย่างเดียว ก็ทำทานให้มีกำลังซะ ทำทานให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญา เขาเรียกญาณสัมปยุต สัมปยุตด้วยปัญญา คือมีตถาคตโพธิศรัทธา มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ คำสั่งสอนของศาสนา มีกัมมัสสกตายาน เชื่อกฎของกรรม นะ ฝ่ายทายกคือผู้ให้เนี่ย <coughs> บริสุทธิ์คือมีศีล สังเกตไหมเราถวายทานอะไรต่างๆนานา พระจะให้รับศีลก่อน เพื่อให้เราได้ผลมากๆนะ ปฏิคาหกคือผู้รับ ก็ต้องมีศีล เราจึงถวายเป็นสังฆทานนะ เพราะไปให้พระองค์ใดองค์หนึ่งไม่รู้ว่าท่านมีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยววุ่นวาย วัตถุทานต้องบริสุทธิ์ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ทานนี้บริสุทธิ์ทั้งสามการ ตั้งแต่ก่อนทำ ขณะทำ หลังจากทำ ให้มันเรียบร้อย ส่วนบุคคล ที่ให้รับทานไปเนี่ย <coughs> ก็แบ่งไปอย่างเงี้ย ทานที่ให้แก่สัตว์เดรัจฉานมีผลมาก ห้าร้อยชาติอะ ส่งผลไปเรื่อยๆ ให้กับคนทุศีล คนมีศีล คนนอกศาสนา แต่ว่า คลายกำหนัดในกามละ หรือให้ทานแก่คนซึ่งพยายามปฏิบัติ ทำโสดาปัตติผล หรือให้พระโสดาบัน ให้สกิทาคามิผล หรือให้พระสกิทาคามี พวกนี้มันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงอะไรนะ ให้ พระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็ให้ พระพุทธเจ้าเอง แต่สูงสุดเนี่ย นะ คือเป็นทานซึ่งให้แก่สงฆ์เป็นสังฆทาน ซึ่งพวกเราทำกันอยู่คือ หนึ่งร้อยแปด บาทเป็นสังฆทานตลอดเวลา มันถึงช่วยให้การเทรดของพวกเราดีขึ้น เพราะมีอานิสงส์แห่งทาน ทานทั้งหมดเนี่ยเมื่อเข้าใจดีแล้วเนี่ยนะมันจะรู้ว่ามหาทาน ที่มีอานิสงส์สูงสุดเนี่ยก็คืออภัยทาน อภัยเป็นภาษาบาลี ภัยนี่แปลว่าอันตราย อะนี่เป็น negative นะฮะ อภัยแปลว่าไม่มีอันตราย ไม่มีภัย ไม่ได้แปลว่า forgive เหมือนที่คนคิดกัน ไม่ใช่ยกโทษให้ ไม่ใช่คนละความหมายกัน อันนี้เป็นความไม่มีภัยนะครับ คนละเรื่องกัน อย่างบทสวดอภัยปริตเนี่ยเห็นไหม ก็พูดถึงอะไรนะ ป้องกันเสียงร้อง เสียงนกร้อง เสียงอะไรต่างๆนานา ซึ่งจะเป็นภัยกับฌานในการของผู้ปฏิบัติอย่างนี้เป็นต้น มันไม่เกี่ยวกับการยกโทษให้นะ คนเข้าใจผิดกัน <coughs> โทษที มหาทานทั้งห้าเนี่ยความไม่มีภัยคืออะไร คือเป็นพูดถึงไตรสรณคม เราเว้นจากปาณาติบาต เว้นอทินนาทาน เว้นกาเมสุมิจฉาจาระ เว้นมุสาวาท เว้นนะงดเว้นผิดตกงองูไปตัว <laughs> การดื่มน้ำเมา เพราะฉะนั้นเนี่ยทานเมื่อถึงที่สุดก็คือศีล เมื่อเราให้ทานไปเรื่อยใจมันอ่อนลง อ่อนลง อ่อนลง มีเมตตาต่อคนเขา มันก็ไม่อยากไปฆ่าเขาอยู่ดี จริงไหมมันเกิดเอง ไม่อยากไปลักทรัพย์เขา เห็นไหมไม่ต้องไปถือศีล แค่มันเป็นไปเอง ด้วยผลของทาน เป็นศีลที่แท้จริง ศีลที่แท้จริงอย่างนี้เนี่ย มันก็ develop ต่อไป ไปเป็นอะไร เป็นศีลซึ่งละเอียดขึ้น มีเจตนาเป็นศีล นะฮะ เป็นเจตนา อันนี้ก็ภาษาบาลีช่างมัน มีเจตสิกเป็นศีล คืออโลภะอโทสะ เนี่ยตัวสำ สำคัญที่สุดเลย มีความสำรวมสังวรเป็นศีลเนี่ย ปาฏิโมกขสังวร สติ ปาฏิโมกขสังวรสำหรับเราก็คือศีลห้านะฮะ สติสังวร สำรวมด้วยสติ ญาณสังวร ขันติสังวร วิริยะสังวร แล้วก็มีการไม่ก้าวล่วง ข้อห้ามต่างๆเนี่ย พวกนี้เป็นศีล เราก็เข้าใจสิว่าศีลคืออะไร ทานคืออะไร จะได้นำไปใช้ได้ คราวนี้การกำจัดโลภะเนี่ยทำยังไง สังฆทานหนึ่งร้อยแปดบาทเนี่ยของเรามีอานิสงส์มาก เพราะว่าเราทำด้วยมหากุศลจิต ที่เป็นสมนัต เห็นไหม ไม่เสียดายเงินเลย เพราะหนึ่งร้อยแปดบาท เป็นญาณสัมปยุตประกอบด้วยปัญญา อาถรรพ์แกล้วกล้า ก็เรียกว่าอสังขาริกนะฮะ เมื่อทุกอย่างประกอบกับทายกผู้มีศีล ปฏิคาหกเป็นสงฆ์ผู้มีศีล วัตถุทานที่เหมาะสม สมบูรณ์ในการทั้งสาม อันนี้อานิสงส์ท่วมท้นเลย ก็เรียกเป็นอุกัตถะ เป็นปัจจัยให้แก่อโลภะเจตสิกให้เกิดขึ้นในมหากุศลจิตดวงใดดวงหนึ่ง ทำลายโลภะมูลจิตเสียได้ เห็นไหมไม่ต้องไปทำที่เหตุ ส่วนการกำจัดโทสะก็ทำนองคล้ายๆกัน เอาศีลเนี่ยมาจำกัด เจตนา ก็เป็นศีล เจตสิกเป็นศีล คืออโลภะอโทสะเข้าใจซะ แล้วความสำรวมสังวรก็เป็นศีล ปาฏิโมกขสังวร ก็เอามา apply คือไม่แหกกฎ สติสังวรเอามา apply คือทำตามระบบ ญาณสังวรสำรวมทำตามระบบ ขันติสังวรทำตามระบบ วิริยะสังวรอดทนทำตามระบบ เห็นไหมศีลมันช่วยเรา การไม่ก้าวล่วงก็เป็นศีล อย่าไปก้าวล่วงพวกนี้ ให้ทานเนี่ยสงเคราะห์ให้เกิดอโทสะคือศีล โทสะมีบริวารคืออิจฉานะ เราเรียกว่าอิจฉา แต่จริงคืออิจฉา แล้วก็มัจฉริยะ มัจฉริยะคือความตระหนี่ เห็นไหมฮะ เพราะศีลในที่สุดมันทำเป็นเป็นเป็นสงเคราะห์แก่ ความตระหนี่ ให้หมดไป ก็กลายเป็นทานอีกเห็นไหม แล้วก็ศีลอันทานอบรมดีแล้วเนี่ยช่วยกำจัดมัจฉริยะ ความตระหนี่ช่วยสงเคราะห์แก่ทาน มันวนกัน ทานก็สงเคราะห์ศีล ศีลก็สงเคราะห์ทาน โดยสรุปก็คือทานร้อยแปดบาทเนี่ยที่เราทำกันเนี่ยเพื่อกำจัดความโลภ เริ่มต้นเทรดด้วยความไม่โลภก็เป็นบุญ เป็นมหากุศลจิต ไม่ใช่เริ่มด้วยความโลภก็เป็นบาปเป็นอกุศล มันก็เป็นทุกข์เท่านั้นแหละถ้าไปทำบาปเนี่ย ทานนำไปสู่มหาทานคือศีล เห็นไหมทำไมร้อยแปดบาท มันถึงนำไป เพราะมันบริสุทธิ์ก็ไปสู่มหาทานจนได้เป็นศีล ศีลที่กำจัดความกลัวทำให้สามารถอดทนทำตามระบบได้ เมื่อมีปัญญาก็ทำให้การเทรด เป็นไปโดยปราศจากโลภะโทสะ greed and fear ก็หายไป ก็จะมองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจน การตัดสินใจก็จะเป็นไปตามระบบอย่างง่ายดาย ซึ่งอันนี้สำคัญเพราะอะไร เพราะว่าในที่สุดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ สามารถมีเวลามีสติมีอะไรไปเรียนบทต่อไปได้คือเรื่อง money management และอาจจะได้เรียนถึง mindset ในที่สุดนะอันนี้ถ้าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ นี่เราก็มาดูสักหน่อยไอ้เนี่ย โดชเนี่ยเสียเงินยังไงเนี่ย ซื้อตรงนี้ ซื้อด้วย greed ไม่ได้วางแผนอะไรเด้อล่วงหน้า เราเล่นสี่ชั่วโมงเนี่ยเร็วไปหน่อยก็ไม่เป็นไร พอพรวดลงมาตรงนี้เห็นไหมลงเยอะเลยเนี่ยลงอืด fear ความกลัวเข้ามาละขาย ถ้าขาดทุนไม่ธรรมดา ก็ทำไมไม่รักษาระบบล่ะที่มันยังเขียวอยู่เนี่ยมีขันติรักษาระบบเห็นนะขึ้นไปเนี่ยกำไรไม่รู้อะไร เออ น่าสงสารน่าเสียดายนะฮะ คราวนี้ดูซิมาขยายดูว่าเอออะไรเป็นยังไงขยายใหญ่ขึ้น ก็ซื้อตรงนี้ หรือซื้อตรงนี้ก็ตามใจมันใกล้ๆกันนะก็ซื้อแล้วก็ stop ตรงนี้จุดต่ำสุด เห็นไหมฮะ เล่นง่ายๆ ซื้อที่ เขียวแรกก็ ศูนย์จุด สองสี่เจ็ด นะฮะ stop ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ ตรงนี้ นะครับ ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็จุดสองสี่เจ็ดลบจุดหนึ่งเก้าสี่เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม ความเสียหายทั้งหมดถ้าเกิดขึ้นนะฮะ ถ้าเราพร้อมจะขาดทุนได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ต่อเทรด position size ก็เอาพันหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม ก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์ซื้อ เห็นไหมการซื้อไม่ใช่ซื้อ หมื่น ดอลลาร์ ห้าพัน ดอลลาร์ แปดพัน ดอลลาร์ สองหมื่น ดอลลาร์ มันต้องมีวิธีคำนวณเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อซื้อมาได้ หมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบแปด แล้ว ราคาที่เราซื้อมัน ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด ก็ได้มา เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบแปด Dogecoin เก็บเอาไว้ นะ ถ้าไปถึง first target ที่เราคาดไว้ก็คือประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ห้าศูนย์หก ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าศูนย์หก คูณด้วยจำนวน Dogecoin เนี่ย เจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบแปด ก็เท่ากับ สามหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ เห็นไหม เพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยจากการเสี่ยงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นเอง เนี่ยตัวอย่าง position size มันมีกำลังมากอย่างเงี้ย อีกหน่อยคงได้เรียนกันอะ ส่วนการคิดเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว หนึ่ง สอง ลงมา เจ็ดสิบแปดจุดหก แปดสิบแปดจุดเจ็ด เป็นจุดเข้าซื้อตรงนี้เห็นนะ ก็ถูกต้องทุกทุกประการ แล้วเมื่อเราได้ หนึ่ง สอง ตรงนี้แล้วเนี่ยนะ เราก็มาดูรายละเอียดของอันอื่นต่อไปอีก เช่น เหรียญอันนี้ C O P E มันมา หนึ่ง สอง เหมือนกันเลยแล้วเขียวนี่เขียวแล้ว น่าสนใจไหม C O P E ทำนองเดียวกันนะฮะ เหรียญต่อมาที่เข้าท่าก็คือ หนึ่ง สอง อันนี้เราเขียวแล้ว นะอะไรเนี่ย Quick รู้จักไหมเหรียญ Quick ต่อไปอันนี้ก็ไม่เลว อันนี้เป็น Swift Swift Coin นะฮะ หนึ่ง สอง แล้วเขียวแล้ว เนี่ยก็หาอย่างเงี้ย หา หนึ่ง สอง แล้วเขียวนะ เขียน เขียนโค้ดง่ายๆ หาไป นี่ก็เหมือนกัน อันนี้อะไรเอ่ย โอ้โหอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นั่นอันนี้ดาวโจนส์ดูว่าเออตอนนี้ดาวโจนส์กำลังขึ้นนะ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ตลาดคงขึ้นด้วย เพราะว่าดาวโจนส์นำส่วน อันนี้เป็นเป็นทองคำก็ขึ้นมาหลายวันแล้วนะฮะใช้ได้ เนี่ยเราดูนะแค่เขียวแดงเราก็ได้เงินแล้วก็เป็นไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเวลาไปศึกษาเรื่อง Greed and Fear นะครับแล้วเข้าใจโลกซะหน่อยว่าเออมันเป็นอย่างนี้ จะได้ไม่เป็นเหยื่อของ ความโลภความกลัวแล้วขาดทุนอยู่นั่นแหละ น่าสงสาร นะฮะ วันนี้ก็คงเอาแค่นี้ เพราะว่า ดูให้เกือบหมดทุกตัวแล้ว <laughs> ก็แถม แถม หลาย coin นะไปหาทำหาหาหาทางทำ profit เอาเอง แต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังนะครับ ถ้าความโลภความกลัวมันเข้ามาเนี่ย ยังไงก็ตัดสินใจไม่ได้หรอกมันมองไม่เห็นความจริง มองไม่ชัด พลาดท่าเปล่าๆวันนี้เอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ